เห็นหลวงพี่เทศไปก็นั่งเครียดไปนะ จะไปทำงาน หลวงพี่จะเทศเสร็จเมื่อไหร่เนาะ รีบไปทำงานนะ ไม่ยิ้มเลย ก็เจริญพรโยมพี่โยมป้าทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ทางออนไลน์ด้วยนะห่างหายไปนานนะครับ ห่างหายไปนานประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะครับ ก็มีหลายท่านนะ ติดตามฟังทางออนไลน์ตลอดเลยนะ อย่างป้าแดงเงี้ยป้าแดงเพลินจิต พี่แดงเพลินจิตอย่างเงี้ยโยมพี่แดงเนี่ย วันไหนไม่มีเสียงในทักมาแล้ว หลวงพี่ไม่มีเสียงนะ <laughs> บอกต้องบอกหลวงพี่กิตโยมพี่ <laughs> ก็มีคนติดตามความเคลื่อนไหววัดภาวนาการูณตลอดทั้งญาติโยมเราเองทั้งข้างนอกด้วยนะครับ ก็วันนี้จะเอาปกิณกธรรมมาฝากนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันกำหนดมาแล้วลับๆนะ โดยข้างบนนะครับ <laughs> หรือว่าโดยกรรมของเราเองนั่นครับ ทำไมหลวงพี่ถึงว่าอย่างนี้นะครับ เราสังเกตว่าเวลาเราอ่านชาดกนะ เราอ่านชาดก คนนั้นในชาตินั้นน่ะ มาเป็นพระอานนท์ในชาตินี้ คนนี้มาเป็นพระพุทธเจ้า คนนั้นมาเป็นพระสารีบุตรอะไรเงี้ย คือมันเป็นวงบุญที่ทำบุญร่วมกันมา มันก็จะมาเจอกันนะ เป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน อย่างหลวงพี่มาอยู่ที่วัดภาวนาเกาลูนมาช่วยหลวงพี่ภูเงี้ย ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เพราะว่าอยู่ดีๆหลวงพี่ภูก็ไลน์ไปชวนหลวงพี่นะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนหลังนะ <laughs> มันไม่บังเอิญยังไงนะครับ ก็ บางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องอจินไตยนะ เข้าใจคำว่าอจินไตยไหมครับ เคยได้ยินไหมครับโยมป้าเชย อจินไตยหมายความว่าอะไร อจินไตยหมายความว่า เรื่องที่เราไม่ควรจะไปคิดนะ ถึงจะคิดยังไงก็คิดไม่ออกนะ ให้คิดจน สติเฟื่องสมองระเบิดก็คิดไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันเหนือความรู้ของเราที่เราจะไปคิดนะ อ้าวหลวงพี่ยกตัวอย่างง่ายๆ เรื่องพื้นๆเลยอ่ะ ถามว่ามะม่วงล้านลูกเนี่ย อยู่ในมะม่วงลูกเดียวเนี่ย ป้าสมจิตคิดออกไหมทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น สมมติเรามะม่วงกับร่อนมาลูกหนึ่งใช่ไหม เรากินเสร็จเราไปปลูก มันกลายเป็นต้นมะม่วงขึ้นมา มันก็ออกลูกเป็นร้อยเลย เอาไปปลูกมันก็ขยายเป็นสวนเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันเยอะแยะมากมาย มันเกิดขึ้นได้ยังไง อันนี้เรื่องพื้นๆนะ เราก็คิดไม่ออกใช่ไหม อย่างไฟเนี่ย บางทีให้เราไปคิดเหมือนนักวิทยาศาสตร์เราคิด เอ๊ะ ไฟมันมาได้ยังไง ทำไมมันติดอยู่ดี เอาหม้อข้าวไปเสียบปุ๊บมันร้อน เอาพัดลมไปเสียบมันติดแล้วอะไรเงี้ย บางทีเราก็คิดไม่ออกนะ บางคนเขาคิดออก คนที่มีบุญ คนที่ พวกวิทยาธร พวกอะไรเงี้ย เขาเก่งด้านนี้เขาก็ทำได้นะครับ อย่างเรื่องที่ไม่ควรคิดในพุทธศาสนาเนี่ย มันมีอยู่ 4อย่างนะที่เราไม่ควรคิดเนี่ยคิดยังไงก็คิดไม่ออกนะเรื่องแรกเลยเรื่อง พุทธวิสัยนะ คืออะไรพุทธวิสัยก็คือ ความอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะจะเห็นว่าพุทธเจ้าเนี่ยท่านเกิดมาแล้ว เดินได้กี่ก้าวครับ คือพวกตะวันตกบางคนไม่เชื่อนะบอกว่าเป็นนิยายแต่งหลอกเด็กอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือมันเป็นเรื่องของพุทธวิสัยเรื่องที่ท่านสั่งสมบุญบารมีเต็มเปี่ยมแล้วนะ เกิดมาปุ๊บเดินได้7 ก้าวเลยเนี่ยไม่เคยเห็นใครในโลกนะพอไม่เคยเห็นก็ไม่เชื่อนะครับที่จริงมันเป็นเรื่องพุทธวิสัยเรื่องอจินไตยเรื่องที่เราไม่ควรคิดอย่างพุทธเจ้า ไปทำรอยพระบาททำรอยเท้าพุทธบาทไว้ที่นั่นที่นี่อย่างเงี้ยปิดรอยพุทธบาทอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยบางคนก็ ทำไมรอยเท้าไปอยู่ในหินได้อะไรเงี้ย ทำไมใหญ่จังทำไมมันประทับอยู่ในหินเหมือนเอาเลเซอร์ไปยิงเลยอะไรเงี้ยครับ ทำไมพระพุทธองค์ เสด็จไปย่อแผ่นดินจาก เรานี่ต้องนั่งรถข้ามวันข้ามคืนแต่พุทธองค์ปุ๊บไปแป๊บเดียวถึงเลยนะครับทำไมท่านแสดงปาฏิหาริย์ ยมกปาฏิหาริย์อย่างนั้นอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยเป็นเรื่องของพุทธวิสัยนะทำไม พอมองหน้าปุ๊บท่านรู้เลยว่าโอ้ คนนี้มาจากไหนจะไปไหนแล้วก็ตายแล้วจะไปไหนท่านก็รู้อีกนะครับ รู้ทุกอย่างเลยนี่เรื่องพุทธวิสัยในเรื่องแรกนะอจินไตยนะเรื่องที่สองเรื่องอะไร ฌานวิสัยก็คือวิสัยของผู้มีฌาน คนที่นั่งสมาธิได้ฌานได้อะไรเงี้ยนะพระผู้สำเร็จฌานลาภีบุคคลอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถคาดเดาเหมือนกันว่าทำไมท่านทำอย่างนั้นได้ทำไมท่านไปอยู่ ในต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ได้รอพระศรีอริยเมตไตรรอมาข้ามพระพุทธเจ้าอีกองค์แล้วทำไมท่านยังอยู่ได้ยังไม่ตายสักทีทำไมท่านไปอยู่บนภูเขาได้อย่างนั้นอย่างนี้เหาะได้อะไรอย่างเงี้ย วิสัยของผู้มีฌานนะทำไมจับก้อนดินมากลายเป็นก้อนทองอะไรเงี้ยคือเราก็คิดไม่ออกนะคือมันเป็นวิสัยของผู้มีญาณ ของคนที่นั่งสมาธิจนได้ฌานนะครับ นะอยากไปให้โปรดใครก็ปุ๊บไปแป๊บเดียวเจอเลยอะไรเงี้ยนะครับนี่เป็นวิสัยของผู้มีญาณนะครับ อันที่สามก็คือกรรมวิสัย นะการให้ผลของกรรม ที่เราทำเนี่ย นะทำไมทำฆ่าแกะฆ่าแพะแค่ตัวเดียวเวลาไปให้ผลนี่โหให้ผลเหมือนเท่ากับนับจำนวน ขนแพะขนแกะขนโคเลยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราคาดเดาไม่ออกเหมือนกันนะครับนะเพราะมันเป็นเรื่องของวิถีจิตเราที่มันจะให้ผลซ้ำๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกรรมเหมือนไฟอย่างเงี้ย หลอดไฟเงี้ยไม่ใช่ว่ามันติดอย่างนี้เลยนะครับมันกระพริบสังเกตเวลาตามบ้านนอกอะเวลาไฟไม่พอมันจะกระพริบกระพริบกระพริบนะครับคือมันกระพริบติดต่อกันเร็วมากจนเรามองไม่เห็นมันก็เลยกลายเป็นไฟอย่างเงี้ยนะ เหมือนจอทีวีอะเวลามันภาพมันต่อกันมันจะเป็นเส้นๆเส้นๆนะครับ กรรมวิถีจิตเราเวลาทำกรรมเนี่ยเราใช้ความพยายามเยอะนะเราคิดเยอะมันก็จะวิถีจิตมันก็จะต่อกันเวลาส่งผลเนี่ยมันก็จะนับทบชาติเลยนะครับ อันต่อไปก็คือโลกกับวิสัยนะวิสัยของ นรกของสวรรค์เอ๊ะทำไมต้องมีนรกมีสวรรค์อะไรเงี้ยบางทีเราไปคิดไม่ออกนะครับต้อง คือสำเร็จรูปเลยฟังพุทธเจ้าแล้วก็ เนี่ยฟังเหตุฟังผลว่าพุทธเจ้ามาเล่าอ๋ออย่างนั้นอย่างนี้มีนรกมีสวรรค์อย่างนั้นนี้แล้วก็เชื่อตามท่านนะครับบางทีเราไปคิดไม่ออกนะครับเพราะมันเป็นเรื่องสี่ที่เรื่องที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องอจินไตยนะครับนะเรื่องอจินไตยนะ ก็มันเป็นเรื่องอจินไตยนะครับอย่างของเรา ทั้งเชื่อมกันหมดเลยนะครับเคย วิชาโหราศาสตร์อย่างเงี้ยแล้วถามว่าทำไม ไอ้พวกดูดาวดูอะไรแล้วมันรู้เรื่องว่าคำนวณดาวแล้วมันรู้ชีวิตเราว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพวกโหราศาสตร์เนี่ย ในคัมภีร์ก็มีบอกไว้นะครับ อยู่อีกเมืองนึงนะฮะแต่ว่าสามารถรู้ได้ว่าพระราชาอีกเมืองนึงเนี่ยตายแล้วโดยการแค่มองดวงดาว บอกว่าเนี่ยดาวดวงนี้ดับแล้วพระราชาองค์นั้นตายแล้วแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่ามัน ดวงดาวกับชีวิตเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกันนะครับเชื่อมโยงกันมันก็จะมีโหราศาสตร์เนี่ยสมัยหลวงปู่วัดปากน้ำนะที่บอกให้เณรไปดับดาวที่ ดาวร้ายที่จะมีผลต่อชีวิตคนต่อชีวิตมนุษย์นะให้เณรไปดับดาวได้นะครับสมัยหลวงปู่เนี่ยถ้าเราเคยไปศึกษานะครับว่ามันเชื่อมโยงกันไง มันจะมีโลกอยู่3โลกนะที่ในพุทธศาสนานะ สัตวโลก ขันธโลกโอกาสโลก โลกในที่นี้ไม่ใช่โลกนี้กับโลกหน้านะครับโลกในสัตวโลกก็คือจิตใจของเราเนี่ย ขันธโลกก็คือร่างกายของเรา นะร่างกายของเรา จิตใจร่างกายอันที่อากาศโลกก็คือสิ่งแวดล้อมเรา ทั้ง3อย่างนี้มันเชื่อมโยงกันนะครับโยมป้า สัตวโลกก็คือจิตใจเราเนี่ย นะ แล้วก็ ขันธโลกร่างกายเราจิตใจร่างกายนะอันที่3อากาศโลกคือสิ่งรอบตัวเราตั้งแต่อากาศไปจนถึง ออกนอกโลกเป็นจักรวาลดวงดาวเลยนะครับเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ในสมัยไหนเนี่ยถ้ามนุษย์ จิตใจต่ำทรามศีลห้าไม่มีนะครับในสมัยนั้นก็จะเป็นโรคระบาดเยอะอะไรเยอะนะถ้าสมัยไหน มนุษย์ มีราคะเยอะอะไรเยอะมันก็จะดูดเอาอะไรเวลาทำลายโลกเนี่ยโลกล้างก็ราคะ ก็จะน้ำท่วมบ้างอะไรภัยพิบัติบ้างถ้าโทสะเยอะก็ไฟมาบ้างไฟไหม้อย่างนั้นอย่างนี้นะตามเห็นตามที่ต่างๆเวลาไฟไหม้โอ้ควันนี่ไหม้ทั้งเมืองเลยนะครับ หน้าหนาวหน้าอะไรเงี้ยนะ โมหะก็ลมนะลมพายุเข้าอย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะครับมันก็จะดึงดูดเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับทั้งจิตใจเราร่างกายเราแล้วก็ สิ่งแวดล้อมเราเนี่ยเพราะว่าทั้ง3โลกเนี่ยมันจะเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีสิ่งบังเอิญนะครับมันเกิดขึ้น โดยกรรมเนี่ยในพุทธศาสนาเราบอกว่ามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์แล้วกรรมทุกอย่างก็เชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับทั้งสภาพแวดล้อมทั้งอะไรนะครับฝนตกฝนแรงอะไรเงี้ยครับเชื่อมกันหมดเลยนะครับ อะไรนะครับ โควิดก็คือก็เนี่ยครับมันก็จะไปดึงดูดเอาวิบากกรรมมาส่งผลเนี่ยตอนนี้ติด50กว่าล้านคนแล้วนะทั่วโลกเนี่ย ใครไม่มีวิบากกรรมมันก็จะไม่ติดนะครับ ทั้งศีลทั้งจิตใจเนี่ยหลวงพ่อต้องบอกให้พยายามอยู่ในบุญนึกถึงหลวงปู่นึกถึงอะไรอย่างนี้นะครับจิตใจเราก็พอจิตใจเราดีร่างกายเราก็จะดีขึ้นไปด้วยสิ่งแวดล้อมเราก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าอากาศโลกขันธโลกสัตวโลกมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ที่หลวงพี่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างกำหนดแล้วด้วยกรรมที่เราทำมาในอดีตนะครับอย่างที่หลวงพี่บอกว่าทำไมพระสารีบุตรท่านไปเห็นต้นไม้เห็นลำธารเห็นอะไรเนี่ยท่านก็จะแบบโอ้ดีใจทั้งที่ท่านเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสแล้วนะ เพราะว่าท่าน เคยเกิดเป็นลิงมา500ชาตินะท่านมันละไอ้วาสนาไม่ได้ก็คือละไอ้ตัวอาสวะกิเลสเนี่ยละได้แต่ว่าวาสนาก็คือสิ่งที่มันทำจนคุ้นเคยเป็นนิสัยเป็นขันธสันดานเนี่ยมันละไม่ได้นะครับ ท่านก็จะเห็นเนี่ยเห็นลำธารเห็นต้นไม้เนี่ยท่านก็จะโอ้โห นะ อยากจะเหมือนลิงใช่ไหมครับ มันสั่งสมมาอย่างนั้นพระเถระบางองค์เนี่ยนั่นก็จะพูดคำหยาบนะคำสบถ ไอ้ก่อนจะพูดกับใครเนี่ยไม่ทักทายสวัสดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเรียกก่อนเลยขึ้นต้นเลยไอ้ทอยอีทอยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับที่จริงท่านไม่ได้มีเจตนาใช้คำหยาบนะครับแต่ว่ามันท่านพูดมาท่านสั่งสมมาแบบหลายๆภพหลายชาติจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์เนี่ย มันก็ติดมามันละไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นวาสนานะครับ นะก็ ที่หลวงพี่บอกว่าตั้งแต่เอ๊ะทำไมหลวงพี่ได้มาอยู่ที่พระวัดภาวนาเกาลูนนะ ก็คือเดิมทีเนี่ย ก่อนที่หลวงพี่จะมาสนใจเรียนภาษาจีนเนี่ย หลวงพี่ก็เข้าไปหาหลวงพ่อรูปหนึ่งนะที่ท่านที่นับถือนะตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว ก็เข้าไปถามท่าน บอกหลวงพ่อครับ ผมจะไปเรียนที่จีนเนี่ยจะเป็นยังไงจะไปได้ดีไหมครับท่านก็ว่าท่านก็ไปถามท่านอย่างนี้นะ ท่านก็นั่งหลับตาไปคู่หนึ่งแล้วท่านก็มองในขันท่านบอกว่า มหาเนี่ยไปเรียนที่จีนเนี่ย จะรุ่งนะเรียนจบแต่ว่ามหาเนี่ยจะ สึก50ไม่สึก50ท่านก็ว่าอย่างนี้นะ ท่านก็สึก50ไม่สึก50ท่านก็ว่าอย่างนี้นะหลวงพี่ก็ฟังหูไว้หูนะ ก็มาเรียนพอมาเรียนจบภาษา2 ปีปุ๊บก็ได้ไปอยู่ที่คุนหมิงอีกประมาณเทอมนึง แล้วหลวงพี่ก็กลับไปที่ไทยโอ้ ตอนที่ไปเซี่ยงไฮ้2 ปีนั้นนะก็ไปเจอหลวงพี่ภูนี่แหละนะไปเจอหลวงพี่ภูก็อยู่ด้วยกันนะก็ได้รู้จักหลวงพี่ภูนี่แหละครับแต่ก่อนก็ไม่ค่อยรู้จักท่านนะครับ ไป <laughs> รู้จักกันที่เซี่ยงไฮ้นะครับ <laughs> ก็พอไปอยู่คุนหมิงแล้วหลวงพี่ตอนนั้นหลวงพี่ภูก็จบแล้วหลวงพี่ก็ไปอยู่คุนหมิงอีกประมาณปีนึงนะครับแล้วก็กลับไปไทยแล้วก็ คงไม่อยากไปจีนอีกแล้วไม่อยากจะเรียนอะไรแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็คงอยู่ไทยยาวเลยเงี้ยก็จะไปสอนบาลีนะครับแล้วอยู่ดีหลวงพี่ภูก็ตอนนั้นคือตั้งใจจะสอนแล้วหลวงพี่ภูก็ไลน์ไปบอกสงสัยตอนนั้นท่านได้เป็นเจ้าวาดใหม่นะครับน่าจะ3-4-5 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้วนะครับท่านเพิ่งได้เป็นเจ้าวาดใหม่ท่านก็คง จะหาพระมาช่วยงานท่านนะครับ ท่านก็ไลน์บอกว่าเนี่ยมาช่วยหลวงพี่ทำสื่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูแลด้านสื่อนะด้านสื่อก็คือเป็นประชาสัมพันธ์เหมือนโฆษกรัฐบาลอะไรเงี้ยก็จะมีโฆษกมีอะไรคอยประกาศใช่ไหมอย่างป้าสมจิตเนี่ยยังไม่รู้จักป้าสมจิตเลย ถ้าป้าสมจิตไม่มาเล่าให้ฟังว่าอ๋อบ้านป้าสมจิตมีแฟนชื่ออาชอยนะมีลูกกี่คนมีหลานชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ไม่โฆษณาไม่บอกให้พวกเรารู้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ อย่างวัดเราเนี่ยถ้าเกิดไม่มีประชาสัมพันธ์ให้คนข้างนอกรู้ว่ามีบุญสร้างวัดอย่างนั้นอย่างนี้คนอื่นก็ไม่รู้ใช่ไหมครับก็ต้องมีประชาสัมพันธ์มีโฆษกมีอะไรนะครับหลวงพี่ก็ มาช่วยดูแลด้านสื่อนะก็ช่วยหลวงพี่ภูช่วยดูแลด้านสื่อจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยครับ ก็ได้ไปเรียนที่จีนที่อะไรด้วยนะครับเพราะตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะไปเรียนนะครับคือตั้งใจแล้วว่าคงใส่คงไม่ได้ไปเรียนไม่อยากไปเรียนจีนอีกแล้วนะครับตอนนั้นเรียนจบภาษานะครับ ที่ติงก็ชวนว่า เนี่ยเขามีทุนพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ไป2 ปีเนี่ยสนใจเปล่า นะหลวงพี่ก็บอกสนใจ พอจะไปเรียนจริงๆปรากฏว่าวัดที่เขาให้ทุนทุกปีเอาเขาไม่ให้เราปีนี้ หลวงพี่ก็เลยเฮ้ย หลวงพี่ภูก็กำลังจะสร้างวัดนะหลวงพี่ก็เกรงใจเนี่ยตอนนั้นน่ะว่าเฮ้ยเราคงหาปัจจัยเรียนเองดีกว่าก็บอกโยมแม่โยมอะไรไว้นะครับ บอกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ บอกว่าจะหาทุนเองนะครับ พอที่ตีนบอกว่าไม่ได้นะก็ ไปจากวัดนี้ก็ต้องเอาจากวัดนี้หลวงพี่ก็เลย ที่บอกโยมแม่โยมอะไรไว้ก็เอาไปสนับสนุนท่านอาจารย์จรินไปแล้วก็ใช้ปัจจัยส่วนนี้เรียนนะของวัดภาวนาเกาลูนนะครับ แล้วก็เลยได้กลับมาเนี่ย จนเรียนจบปริญญาโทที่จีนเนี่ยมันก็แปลกดีนะตอนแรกก็ตั้งใจแล้วว่าจะไม่กลับไปเหยียบจีนอีกแล้วนะแล้วหลวงพี่ภูก็ชวนมาช่วยงานแล้วก็ได้กลับไปเรียนอีกนะมันก็คงเป็นปัญญาบารมีที่หลวงพี่ได้สั่งสมมานะครับเพราะว่าหลวงพี่เป็นคนชอบที่จะทำบุญในการด้านสนับสนุนการศึกษาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่อยู่เป็นตอนจบประโยค 9ใหม่ๆก็ เอาหนังสือที่ไม่มีพิมพ์ขายข้างนอกเนี่ยเอามาแล้วก็ซีล็อก แจกน้องๆที่เรียนบาลีเนี่ยจนปัจจุบันนี้เนี่ยหลวงพี่ชินท่านก็ทักไลน์มาบอกเนี่ยหนังสือที่พี่ทำเนี่ยผมยังได้ใช้อยู่นะเราก็ยังปลื้มอยู่นะครับ ใครมีอะไรก็สนับสนุนการศึกษาจะไม่ค่อยเป็นคนชอบทำบุญตามกระแสนะครับคือเป็นคนจะทำบุญแบบนอกกรอบนอกกรอบอ่ะคือทำบุญเลยอยากทำอะไรก็ทำอันนั้นมันก็จะจำทำให้เราจำได้นะครับ ก็ เนี่ยก็เลยเป็นเหตุได้มาช่วยงานหลวงพี่ภูนะครับช่วยงานหลวงพี่ภูก็เลยจะบอกว่า มันก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะจนเราก็ช่วยกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจนสามารถ เนี่ยซื้อวัดได้สำเร็จนะฮะขั้นตอนต่อไป step ต่อไปก็คือการ สร้างใช่ไหมครับการสร้างนะครับก็ตะปูทุกดอกนะ ทุกกระเบื้องทุกอันเนี่ยหน้าต่างทุกบานเนี่ยก็ รอเจ้าของบุญอยู่นะครับตอนนี้ก็เลาะหน้าต่างออกแล้วก็เลยใส่หน้าต่างใหม่แล้วก็ใส่แอร์ใส่อะไรนะครับก็รอเจ้าของบุญมาเติมเต็มให้สำเร็จนะครับเติมเต็มให้สำเร็จก็ เหมือนที่หลวงพ่อบอกอะตราบใดที่ถาวรวัตถุยังอยู่ใช่ไหมเราก็ได้บุญตลอดเลยใช่ไหมโยมป้า อย่างโยมป้ามาสวดมนต์สวดอะไรเงี้ยโอ้โหเนี่ยพอถึงวันพระเนี่ยเทวดาก็เอาไปประกาศที่สวรรค์แล้วนะป้าเชยป้า สมจิตโยมพี่โยมอะไรเนี่ยมาสวดมนต์เนี่ยเขาก็เอาไปประกาศให้เทวดาอนุโมทนานะครับ ก็ได้บุญนะครับแค่นะโมตัสสะบทเดียวยังไล่ผีไล่ยักษ์ได้เลยใช่ไหมเรื่องธรรมบทที่พระท่านเคยเล่านะที่มีเด็กอยู่สองคนนะอีกคนนึงเป็นสัมมาทิฏฐิอีกคนนึงเป็นมิจฉาทิฏฐิอ่ะ แค่ละเมอเป็นนะโมตัสสะเนี่ยโอ้โหยักษ์จะจับกินครัวเลยอันนี้เราสวดทั้งธรรมจักรกรณียเมตสูตรสวด นะทุกวันเลยนะไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามัน ภาษาบาลีที่เราสวดเนี่ยเป็นภาษาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ พรหมโลกก็ใช้ภาษาบาลีนะครับมนุษย์ต้นกัปก็ใช้ภาษาบาลีนะครับ อย่างตอนที่พรหมมา อัญเชิญพระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมที่เรา อาราธนาธรรมเนี่ยพัมมาจโลกาธิปติสหัมปติเนี่ยอันนี้คือพรหมเป็นคนพูดนะครับพรหมเป็นคนมาอัญเชิญให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะครับ แล้วก็ไอ้สิบที่เราสวดพระสวดอเสวนาจะพารานังอันนี้ก็เทวดาเป็นคนพูดนะครับภาษาบาลีตัวนี้นะครับ เป็นเทวดามาถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรคือมงคลนะ แล้วเทวดาก็มาพูดมาอะไรเงี้ยก็เนี่ยอันนี้ก็เทวดานะครับ ในโยมโลกในนรกก็ใช้ภาษาบาลีนะครับอย่างไอ้เปรตของพระเจ้าพิมพิสาร ที่มาเข้าฝันแล้วก็พูดว่าทุสะนาโสเนี่ยสามคำสี่คำเนี่ยก็พูดเป็นภาษาบาลีนะครับเพราะฉะนั้นภาษาบาลีที่เราสวดมนต์ที่เราอะไรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะครับเราได้บุญนะ ใครที่มาขึ้นวัดสวดมนต์เจริญสมาธิวดานี่เราก็มีส่วนแห่งกับบุญกับเขาหมดเลยนะครับนะใครที่จองไว้ก็ มาเติมให้เต็มนะครับตอนนี้ก็มีบุญพิเศษก็คือ สร้าง พระ ไว้ที่วัดภาวนาเกาลูนแล้วก็มีสลักชื่อให้ด้วยนะครับมีสลักชื่อให้ด้วยก็ชื่อนี้ก็จะอยู่ที่ฐานองค์พระแล้วก็ อยู่เป็นถาวร นะอยู่เป็นถาวรอยู่กับวัดภาวนาเกาลูนนะใครมากราบแล้วก็มีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมพี่โยมป้าทุกท่านนะครับ ตั้งใจรับพรนะครับ <laughs> ตั้งใจกรวดน้ำนึกถึงบุญที่เราได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน เราก็อุทิศบุญนี้ให้กับบรรพบุรุษของเราที่ รอรับส่วนบุญเพราะว่าในสังสารวัฏไม่มีใครไม่เคยเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกัน บางท่านก็พัดไปสู่อบายบางท่านก็ไปในที่ต่างๆเราก็จำไม่ได้แต่ว่าเราก็ อุทิศส่วนกุศลให้ท่านเหล่านั้น ให้ท่านมีส่วนแห่งบุญกับเราที่เราได้ทำในวันนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุยหังคิปเมวะสมิชันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันชันตุสาภโลโควิน สาธุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวสัม ติโยวิวันชันตุสาภโรโควินาศตุม เตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโก พินทิโยวิวันชันตุสาภโลโควินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวันธนาสีเลน จังโวทาปัจจายโน วันทันติอายุวันโนสุขังปาลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาน ลายามปิเวนาสันตุอาเสสโตชยสิติทานัง โสนทิมภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคัง ตยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาม ลาคันตุสัพพเทวตาสัพปันธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาม พลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพปัน มานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต พมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพปัน คา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต เราบูชาพระกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา